ในคลิปวิดีโอล่าสุดที่ได้ถูกโพสต์โดยนักแสดงดาราชื่อดัง ท็อป ดารณีนุชได้เล่าเรื่องราวของการช่วยเหลือเพื่อนร่วมวงการ ตุ๊กญาณี ที่ตกหลุมเจ็บแผลมานานหลายวันแล้ว โดยที่เธอมีแผลที่กำเนิดขึ้นหลังจากเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดการเข้าไปเยี่ยมเอื้อที่บ้านของเพื่อนเป็นเรื่องที่นักแสดงรุ่นใหญ่ทุกคนสรรเสริญยกย่อง ในคลิปนี้ท็อป ดารณีนุชเล่าถึงเหตุการณ์ที่เจอเมื่อไปเยี่ยมเอื้อเพื่อนร่วมวงการตุ๊กญาณีที่มีแผลเป็นมากว่า10 วันแล้ว ซึ่งแผลดูเหมือนจะมีส่วนบนที่แข็งแล้ว แต่บริเวณขอบๆยังคงอักเสบอยู่นักแสดงชาวไทยยังกลัวว่าต้องการให้ช่วยทำความสะอาดแผลอย่างถูกวิธีและการดูแลที่เหมาะสม เพื่อให้แผลหายเร็วขึ้น ในคลิปนี้เจ้าของบ้านตามเสียงนางพยาบาลจำเป็นจะต้องเริ่มจัดการโดยการลอกส่วนที่แข็งของแผลด้านบนออก โดยใช้น้ำเกลือชุบผ้าก๊อซโปะให้ชุ่มฉ่ำเพื่อป้องกันการอักเสบ และการเกิดหนองนางพยาบาล จะใช้เวลารอประมาณ 3-4 เพลงขณะที่ดำเนินการ คลิปวิดีโอนี้ได้รับการยอมรับจากนักแสดงรุ่นใหญ่ และแฟนๆอย่างกว้างขวาง ซึ่งเขาต่างก็แสดงความรัก และความเอาใจใส่ ต่อเพื่อนร่วมวงการของเขาอย่างเต็มที่และแสดงความรู้สึกที่ดีต่อการดูแลแผลของตุ๊กญาณีอย่างเป็นที่พึงพอใจ เป็นที่น่าสนใจที่นักแสดงดาราชื่อดังในวงการนี้ จะมีความเอาใจใส่ ต่อเพื่อนร่วมวงการอย่างนี้ และสร้างความสัมพันธ์ที่มีความเข้มแข็ง ซึ่งกันและกันในวงการบันเทิงในทางกลับกันความเอาใจใส่ และการช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมวงการนั้น สร้างประสบการณ์ที่ดีและเป็นประโยชน์ต่อทั้งสองฝ่ายอย่างแน่นอน ผู้ชมคลิปวิดีโอนี้ก็เอาใจชมความรักและความใส่ใจที่ท็อป ดารณีนุชและเพื่อนร่วมวงการได้แสดงออกมาอย่างชัดเจน คนบนเว็บไซต์ชม และมองว่าเป็นความรักและความเอาใจใส่ ที่น่าชื่นชมการสนับสนุน และการส่งเสริมการดูแลแผลให้เพื่อนร่วมวงการให้ดีขึ้น ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสังเกตในวงการบันเทิงของไทยในปัจจุบันหวังว่าแผลของตุ๊กญาณีจะหายไวๆและทั้งสองคนจะมีความสุขและแข็งแรงกลับมาอีกครั้งในเร็ววันที่จะมาถึง